ถ้าายปัจจัยค่ะอาจารย์อ,อ๋อปัจจัยเหรอโยมเงินเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยนะปัจจัยมีสี่อย่างมีอาหารมีเครื่องนน่งโฮมมีที่อยู่อาศัยและมียารักษาโรคปัจจัยสี่มีสี่อย่างเงินไม่ใช่ปัจจัยสี่เงินคือของปัจจัย อาจะมาไม่ได้รับเงินนะะพเจ้าตรัสว่าเงินคือ,อสรพิษเงินคืองูนะพระพิสุสมณะนักบวชนี่จะรับเงินไม่ได้นะถ้ารับเงินนี่ถือว่าิดศีลผิดวิน,นัยนะถ้ายมจะทําบุญเนี่ยยมก็ถวายพวกอาหารนะบาตรเนี่ยยมมีไว้สำหรับรับอาหารนะเป็นอาหารเจอ,อาหารมังสวิรัตเพื่อผัาผลไม้ได้ ก็ยิ่งดีนะจะได้ไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์นะถ้าโยมจะทําบุญก็นําอาหารนะเพื่อผักผลไม้นะข้ากล้องถั่วงามาทําบุญมาใส่บาตรก็ได้เงินเงินนี่อาตมาก็ไม่ได้ใช้นะแค่โยมเนี่ยเอาไปทําบุญทาทานต่อนะนะเออก็โยมตั้งใจก็เป็นบุญแล้วละนะกานิมมรนานะนะให้โยมเอาเงิน ไปทำบุญทำทานทำบุญใส่บาตนี่ก็ไม่ต้องเอาเงินมาใส่บาตก็ได้ใส่อาหารบางสุวิรัทอาหารบริสุทธิ์อาหารธรรมชาติได้บุญยี่กว่าใส่เงินอีกนะเป็นพระเป็นนักบวชนี้รับเงินไม่ได้ผิดศีลผิดวินะัยเ,เงินคืออสรพิษนะอนุโมทนาตั้งใจก็เป็น

ああ。